สวัสดีทุกคน ซาเล้งซาเล้งมาแล้วจ้า เปมเปม
การดูดวงนั้นจะต้องประกอบด้วย วันเกิด เดือนเกิด ปีเกิด เวลาที่เกิด เพศชายหรือเพศหญิงอีก ดังนั้นการดูดวงหรือการพยากรณ์ให้แม่นยำจะต้องประกอบด้วยห้าอย่างที่กล่าวมาข้างต้น ดังจะกล่าวในการดูดวงหรือการพยากรณ์นี้ จึงเป็นหลักกว้างๆ ไม่สามารถทำนายเจาะจงเฉพาะอย่างได้ จึงขอยกตัวอย่างเป็นแนวทางในการศึกษา เช่น เด็กแฝดหรือคนแฝดมักจะมีดวงชะตาที่คล้ายกัน แต่การดำเนินชีวิตไม่เหมือนกัน เพราะเกิดในช่วงเวลาที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นจึงขอให้ท่านผู้ที่รับฟังได้ใช้วิจารณญาณในการรับฟังให้เกิดประโยชน์กับตนเอง การดูดวงหรือการรับฟังคำพยากรณ์นั้น เพียงเพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตให้มีความสุขอยู่กับปัจจุบัน ถ้าอย่างไรก็อย่าหลงงมงายกับคำพยากรณ์มากนัก จนถึงกับทำให้ชีวิตยึดติดกับคำพยากรณ์ จนทำให้การดำรงชีวิตและตัวตนของคุณเสียไป เพื่อไม่ให้เสียเวลา เรามาเริ่มรับฟังกันเลยดีกว่า คนเกิดปีมะแม หรือคนเกิดปีแพะ เอกลักษณ์ของคนที่เกิดปีมะแม ก็คือ ขี้ตื่น ฟุ่มเฟือย ชอบศิลปะ ถ้าปีพ.ศ.ใดที่ตรงกับปีมะแม เป็นปีแห่งการพัฒนาสร้างสรรค์ ทุกฝ่ายพยายามหันหน้าเข้าหากัน อย่างประนีประนอม เป็นปีที่ไม่ค่อยมีความขัดแย้ง หลายคนใช้เวลาอยู่กับครอบครัว และการจับจ่ายใช้สอย แต่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการค้า หรือเรื่องของการเมือง ก็ล้วนแต่ขึ้นขึ้นลงลง หาความแน่นอนอะไรไม่ได้ อุปนิสัยของคนเกิดปีมะแม คนที่เกิดปีมะแมนั้น เป็นผู้ที่มีความจริงใจต่อผู้อื่น เป็นคนที่รู้ว่าอะไรเหมาะอะไรควร แต่มักจะคาดการณ์ได้ไม่ถูกต้อง ทุ่มเทแรงกายแรงใจ ทำสิ่งใดซึ่งก็ดูเหมือนจะเต็มที่ แต่ว่าผลลัพธ์ที่ได้ออกมา มักจะดูไม่ค่อยเข้าท่านัก เป็นคนเงียบๆ แต่มักจะขี้กลัว และมองโลกในแง่ร้ายเกินจริง วิตกกังวลกับสิ่งที่ยังมาไม่ถึง หรือเป็นไปไม่ได้ มักจะมีความชอบที่ต้องเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เป็นศิลปะ วัฒนธรรม และจะได้พบกับเพื่อนที่ดี ตามงานแสดงนิทรรศการทางศิลปะ หรือไม่ก็เป็นสวนดอกไม้ มีกิริยามารยาทที่ดูสุภาพเรียบร้อย กระฉับกระเฉงคล่องแคล่ว เก็บความรู้สึกเก่ง แต่ก็ไม่ชอบให้ใครมาดูหมิ่นน้ำใจ ซึ่งจะก่อให้เกิดอาการเดือดเลือดพล่าน เกิดขึ้นภายในร่างกายได้ง่าย มักมีโชคดีในการพนัน แต่ก็ไม่ใช่จะได้มาอย่างง่ายๆ ก็ต้องลงทุนไปเป็นจำนวนมาก เช่นเดียวกัน เป็นคนปากแข็ง ไม่ยอมรับผิด มักโต้เถียงแบบดันทุรัง ความรักของคนเกิดปีมะแม คนที่เกิดปีมะแมนั้น ชอบพูดคุยในเรื่องของเพศตรงข้ามและกามารมณ์ เป็นคนที่มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม ชอบปล่อยเวลาให้เสียไปกับเรื่องของความรัก ขอเพียงให้ถูกใจ ก็อาจจะยอมลืมหน้าที่การงานไปได้ชั่วขณะ ความรักของคนที่เกิดปีมะแม มักจะมีปัญหาหัวใจในการเลือกคู่ ให้ต้องมาขบคิดอยู่บ่อยๆ แต่ก็มีมาให้เลือกมากไป หลายคนก็เลือกไปถูกที่ถูกทาง และหลายคนก็เลือกที่จะแต่งงานกับคนที่มีเงินมีทอง หรือมีกองมรดกมากกว่าอย่างอื่น ผู้ชายที่เกิดปีมะแม มักจะแฝงความมีเล่ห์เหลี่ยมอยู่ภายในใจ เสน่ห์ของเขาอยู่ที่ดวงตาเศร้าๆ เหมือนคนที่อกหักผิดหวังอยู่ตลอดทั้งปี สาวๆจึงมักจะหลงกล ชอบที่จะเข้าไปปลอบประโลม เหมือนเห็นว่าเขาเป็นเด็กๆ ส่วนผู้หญิงที่เกิดปีมะแม เป็นผู้ที่มีรสนิยมดีในทุกๆด้าน ชอบแต่งตัวให้ทันสมัย ที่ดูแล้วฟุ่มเฟือย ชอบอะไรที่ดูหรูหราสวยงาม และพร้อมที่จะไขว่คว้า ซื้อหามาเป็นของตนเองให้ได้ นิสัยมีเสน่ห์ เจ้าชู้นิดๆ และไม่เคร่งครัดในเรื่องของจารีตประเพณีเท่าไรนัก เนื้อคู่ของคนเกิดปีมะแม คนที่เกิดปีมะแมนั้น มีดวงสมพงษ์เนื้อคู่กับคนที่เกิดปีเถาะ หรือคนที่เกิดปีกุล ดวงสมพงษ์เนื้อคู่ที่รองลงมา ก็คือ คนที่เกิดปีมะเมีย หรือคนที่เกิดปีมะแม ซึ่งเป็นคนที่เกิดในปีเดียวกัน ส่วนเนื้อคู่ที่เข้ากันไม่ได้เลย ของคนที่เกิดปีมะแม ก็คือคนที่เกิดปีฉลู อาชีพของคนเกิดปีมะแม คนที่เกิดปีมะแมนั้น เป็นคนมีพรสวรรค์ทางด้านงานศิลปะ จึงเหมาะกับงานที่ต้องใช้ความคิดเป็นเครื่องสร้างสรรค์ ไม่ชอบงานประเภทที่ต้องใช้แรงงาน งานที่ไม่ต้องใช้พละกำลังจนหนักหนาสาหัส ชอบงานที่เกี่ยวข้องกับศิลปะ วัฒนธรรม งานราชการ งานสำนักงาน หรืองานบริษัท หุ้นส่วนผู้ร่วมงานที่เข้ากันได้ดีกับคนที่เกิดปีมะแม ก็คือคนที่เกิดปีเถาะ และคนที่เกิดปีกุล เมื่อคนที่เกิดปีมะแม ได้ทำการงานในอาชีพที่ถูกโฉลก ก็จะทำให้มีความเจริญรุ่งเรือง มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ชีวิตก็จะมีความสุขจากการทำงาน การเงินของคนปีมะแม คนที่เกิดปีมะแมนั้น เป็นผู้ที่มีความรอบรู้เกี่ยวกับช่องทางทำมาหากิน ที่จะหาเงินให้มีรายได้เพิ่มขึ้น จะประสบความสำเร็จได้ก็ด้วยน้ำพักน้ำแรง และลำแข้งของตนเอง จึงเป็นผู้ที่เก็บเงินให้หยุดอยู่นิ่งไม่เป็น ชอบให้เงินหมุนเวียนเข้าๆออกๆอยู่ตลอดเวลา โดยใช้จ่ายเงินทอง หมดสิ้นเปลืองไปกับการแต่งกาย การท่องเที่ยว และการลงทุน ซึ่งชอบที่จะลงทุนในกิจการ หรือโครงการอะไรที่แปลกๆใหม่ๆ ที่มีคนมาชักชวน สีที่ถูกโฉลกของคนเกิดปีมะแม คนที่เกิดปีมะแมนั้น พึงใช้สีที่เป็นสิริมงคล หรือสีที่ถูกโฉลก ย่อมจะส่งเสริมดวงชะตาของคุณ ให้มีความเจริญรุ่งเรือง งอกงามอุดมสมบูรณ์ ยิ่งใหญ่ไพศาล สีสำหรับเครื่องนุ่งห่ม เครื่องแต่งตัว เครื่องประดับ รถยนต์ ยานพาหนะ บ้านเรือน ห้องทำงาน โต๊ะ เก้าอี้ โซฟา ควรเป็นสีเหลือง สีน้ำเงิน หรือสีแดง สีที่กล่าวมาข้างต้น ล้วนแต่เป็นสิริมงคล กับคนที่เกิดปีมะแม แต่ไม่ควรใช้ และไม่ถูกโฉลกกับสีเขียว จึงควรงดเว้นสีเขียว โรคภัยไข้เจ็บของคนเกิดปีมะแม คนที่เกิดปีมะแมนั้น สุขภาพโดยทั่วไป แข็งแรงสมบูรณ์ ในเกณฑ์ปานกลาง ควรใส่ใจดูแลสุขภาพร่างกายของตนเองเสียบ้าง จะได้มีความสุขมากขึ้น แต่ไม่ค่อยจะดูแลรักษาสุขภาพของตนเองให้ดี แต่มักที่จะใช้เงินไปกับการแต่งกาย ท่องเที่ยว หรือลงทุนมากกว่า ควรระวังโรคภัยที่เกิดจากสภาพแวดล้อมที่เป็นอยู่ รวมไปถึงสุขภาพจิตที่เกิดจากบุคคลแวดล้อม ปีที่ควรระมัดระวังในเรื่องสุขภาพเป็นพิเศษ ก็คือ ปีเถาะ และปีมะเมีย ตำราล้านนากล่าวว่า คนที่เกิดปีมะแมนั้น จะมีทรัพย์สินสมตัว แต่จะก้าวหน้าดีทางตำแหน่งหน้าที่การงาน จึงมีผู้ที่ให้ความนับถือยกย่อง แต่ถ้ารับราชการ ก็จะมีดวงชะตาชีวิตที่ไม่แน่นอนอยู่มาก อาจจะตกที่นั่งลำบาก จากเรื่องอารมณ์ของตนเอง ทำการเกษตรจะดี ชีวิตจะมีเคราะห์ใหญ่เมื่ออายุ ยี่สิบสี่ ปี และอายุ สี่สิบ ปี หากมีบุตรจะได้พึ่งพา ลูกหลานรักใคร่ หากจะแต่งงานส่งเสริมดวงชะตา ควรจะแต่งงานในปีมะโรง ปีมะเมีย หรือปีชวด ในความโชคดีให้จงระวังโชคร้าย ในความโชคร้ายอาจจะมีโชคดี เมื่อรับฟังมาจนถึงจุดนี้ หากมีคำพูดใดที่ไม่ถูกต้อง ไม่เหมาะสม หรือพูดไม่ชัด ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แต่ถ้าเห็นว่าเกิดประโยชน์ต่อตนเอง ก็ช่วยกดไลค์ กดถูกใจให้หน่อยนะ แต่ถ้าเห็นว่าจะเกิดประโยชน์กับคนอื่น ก็ช่วยกันแชร์ต่อไป อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง และคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ ท้ายที่สุดนี้ ขอให้ทุกคนจงมีแต่ความสุข ความเจริญ แคล้วคลาดปลอดภัย ทุกทิพาราตรีกาลเทอญ